พี่ตึงนี่พี่ตึงทำแตงกวาใช่ไหมคะ
ครับทำแตงกวา
เห็นที่คุณนกเขาถ่ายรูปส่งให้ดูอะนะ
อ่า ครับครับ
ของพี่บอกว่าเนื้อที่สองไร่
สองไร่
ใช้สมแดงแล้วได้ได้ยังไงดีไม่ดียังไงพี่
มันดีแล้วมันก็ออกแตกได้ผลดีนะ
ออกแตกได้ผลดี
ยื่นมันก็ยืดระยะเวลาด้วย
เก็บได้นานด้วยเหรอ
ครับได้นาน
ค่ะ เห็นว่าวันวันหนึ่งเนี่ยได้ได้เท่าไหร่นะ
มันแรกๆมันก็สามร้อยสี่ร้อยพอนานๆมันก็เป็นที่ก็หกเจ็ดร้อย
สามร้อยสี่ร้อยโลต่อวัน
อ่า ประมาณ
ล่าสุดที่คุณนบถ่ายรูปส่งเยอะๆนะกี่โล
ตอนนั้นประมาณสี่ร้อยโล
สี่ร้อยโลต่อวัน
อ่า แล้วพอหลังๆมามันก็ได้เจ็ดร้อยอยู่ไม่กี่วันมันก็เริ่มเริ่ม
ใช่ไหมเพราะมันนานแล้วอะนะ
มัน นานครับแต่ว่ามันก็ยังได้อยู่มันก็ยืดเวลา
ค่ะ แล้วถ้าไม่ใช้สมแดงเนี่ยพี่ได้เท่าไหร่สองงานเนี่ย
ตอนนั้นมันก็สองวันมันก็สี่ร้อยห้าร้อยธรรมดานะวันนึงก็สองร้อยกว่าโลอย่างเงี้ย
อืม สี่ร้อยห้าร้อยใช้สมแดงแล้วได้ได้เจ็ดร้อยโล
อ่า เพราะเพราะว่ามันออกแต่ว่ามันบางทีดอกมันร่วงอ่ะ
ค่ะ
มันแห้ง
ค่ะ แต่ใช้สมแดงแล้วร่วงไหม
มัน มันไม่ร่วงนะมันก็ดี
ไม่ร่วงใช่ไหม
ครับอ่าไม่ร่วงก็ดูดี
ต้นต้นอะไรมันดีไหม
ดีต้นดีอวบสวย
ดินเหรอพี่ดินดินพี่ดีขึ้นไหมใช้สมแดง
ดินก็ดินก็ฟูดีนะไม่แน่นไม่ยังไม่แน่นเท่าไหร่ดินดี
ค่ะ ว่าเขาปรับสภาพดินด้วยเนาะแต่อยากรู้ว่าดินทางสุพรรณเราเน่ะมันดีขึ้นไหมใช้สมแดงอะนะ
อ่าครับ อ่าก็น่าผมว่าน่าจะดีนะเพราะว่ามัน มันก็ฟูดีนะ
ใช่ไหม
อ่า
อันนี้พี่พี่ถึงให้สมแดงกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ผมให้มาช่วงหลังให้ยี่สิบ ต่อน้ำยี่สิบลิตรยี่สิบลิตร
อ๋อกันการใช้นะยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
อ่าครับ
ค่ะ แล้วประทับใจสมแดงนะให้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ก็ได้เต็มแล้วนะแต่ นะมันน่าจะเต็มร้อยนะเพราะใช้ดีเคย
ใช่ไหม
รุ่นแรกเอาเอาของประมวลมาใช้ปลายแล้วมันจะหมดแล้วอ่ะมันก็เออมันก็ยังเก็บได้อีกเป็นสิบสิบวัน
อืม ค่ะค่ะ อืม
มันก็เลย พอรุ่นหลังอ่า
เก็บได้นานด้วยเนาะพี่เนาะสุดยอดค่ะพี่ นี่แหละสมแดงเราสโลแกนเขาใครรู้จักสมแดงไม่รู้จนฮะ
อ่า
จริงไหม
อ่าก็น่าน่าจะจริง
น่าจะจริงโอเค